เป็นยังไงบ้างคะ
มาลิ้มลองรสชาติของปู
ชิม
แต่ไม่มีช้อนเลยใช่ไหมคะเนี่ยลำบากนะคะ
ก้ามปู
จิ้มน้ำจิ้มกล้ามปู
จิ้มน้ำจิ้ม
อ่าภูเขาอีก
น้ำจิ้มออกเปรี้ยวๆหน่อย
แยกกีตาร์
อร่อยไหม
ไม่ต้องจิ้มก็หวานแล้วเนื้อปูหวานมาก
แต่เนื้อปูแบบรสชาติแบบ ได้เลยอ่ะอันนี้มาใหม่อีกแล้ว
มาก อันมาใหม่เป็นปูย่างแล้วอันนี้
โหยหอมมาก
คล้ายๆปูเผาคล้ายๆปูเผา
ได้ทุกเซตทุกคน โดยทั่วกัน รสชาติเป็นยังไงบ้าง รสชาติเป็นยังไงบ้างคะที่รัก
อร่อยค่ะเมื่อกี้กินปูดิบ อร่อยมากตอนนี้กิน นี่
ขอชิมนิดหน่อย
กินอันนี้ กินอันนี้
อยากกินไอ้บนเตาเนี่ย อยากชิมไอ้บนเตาเนี่ย
ชิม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 ได้ยังอันเนี้ย
อ่ะเลื่อนไปเลื่อนไป ไอ้วาดเอา
แบบว่าก็ไม่อะไรมากอะค่ะมื้อนี้ก็ทำงานทั้งปีเพื่อมื้อนี้มื้อเดียว ปกติไม่ไฮโซขนาดนี้
อร่อยไหม
อร่อยมากเลย
ก็ดีอ่ะ
คืออะไรวะ
ลองชิมชิมชิมอันนี้
มันก็คือเป็นไข่ปูป่ะอร่อยป่ะ
เพราะว่ากูเอาตะเกียบ
ไข่ปูไข่มันปูแล้วก็เนื้อเนื้อปูผสม
อร่อยไหม
อืมมันมันมันหน่อยอ่ะ
คือเนื้อปูแบบคือกินแล้วแบบได้กลิ่นปูเลยเนาะ
เพราะว่า มันไข่
คือกลิ่นหอมมาก
มันหอมหวาน
มิวเป็นไงบ้างแทะปู
เรายังไม่ได้ชิมปูดิบนะ
อืม อร่อย
เอาเจียไปถึงไหนแล้วเจีย
อ่ะ
อร่อยเปล่า
อร่อยอ่ะ
อร่อยมากเจียไม่พูดไม่จาแล้วแกะ
ชิมไปเลย
นี่มันต้องใส่ไอ้นี้ด้วยอ่ะไอ้เนี่ยวาซาบิป่ะ
โอเคนะ
ฮะ ไม่ใส่มันไม่มี ไม่ใส่วาซาบิจิ้มใส่นี่ไงใส่ลงไปใน
กินก่อนนะ